คุณกำลังฟัง Thairath Podcast เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วใน How to รักนะคะ รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ สุขสันต์หลังวันวาเลนไทน์ค่ะ เป็นยังไงบ้าง ผ่าน สิบสี่ กุมภาพันธ์มาแล้วนะคะ ถึงขั้น แฮชแท็ก สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็คือวันจันทร์ <laughs> ติดอันดับต้นๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลายโพลหลายสำนักค่ะออกมา ก็สนุกดีค่ะเวลาที่เราได้อ่านการสำรวจความคิดเห็น เขาบอกว่าปีนี้กุหลาบยอดขายไม่ได้สูงเท่ากับทุกปีที่ผ่านมา อาจจะด้วยเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจ เรื่องของปัญหาโควิด แล้วก็เขามีการสำรวจความนิยมนะคะ กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องให้กุหลาบก็ได้ ขอเป็นความซื่อสัตย์แทนก็แล้วกัน ว้าว บางคนถึงขั้นบอกว่างั้นซื้อกุหลาบแทนได้ไหมอะ ดูสิ ความซื่อสัตย์ง่ายๆ กลายเป็นเรื่องที่ให้กันยากในยุคนี้สมัยนี้นะคะ เอานะ ถ้ารักใครมากอยากให้ซื่อสัตย์ค่ะ เพราะที่สุดแล้วนอกใจใครก็ทำเป็น แต่ที่เขาไม่ทำเพราะเขาเห็นแก่หัวใจเรา แล้วเราล่ะคะ ไม่เห็นแก่หัวใจเขาหรือเราถึงนอกใจกันนะคะ อย่าให้การนอกใจเป็นเรื่องธรรมดา ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวการเสียน้ำตาจะกลายเป็นเรื่องปกตินะคะ พี่อ้อยพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่บ่อยๆ วันนี้คำถามที่คุณส่งเข้ามาก็เป็นคำถามหนึ่งที่พูดถึงเรื่องการนอกใจเหมือนกัน แต่อ่านไปอ่านไปแล้วแบบสงสารหัวใจน้องอ่ะ น้องเจอภาพเจอเรื่องราวที่มันเจ็บปวดมากจริงๆนะคะ ลองฟังกันดูนะ สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ หนูชื่อซี ซีเปิดร้านคาเฟ่อยู่จังหวัดหนึ่งในภาคเหนือค่ะ แฟนของซีทำงานที่จังหวัดเดียวกันนั่นแหละยังไม่ได้แต่งงานกัน แต่แฟนของซีก็ย้ายมาอยู่กับซีที่บ้านแล้ว ด้วยความที่แฟนเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพ คือขึ้นขึ้นลงลงเป็นประจำค่ะ ก็เลยทำให้เราต้องห่างกันอยู่บ่อยๆ ปีที่ผ่านมาช่วงแรกๆที่โควิดระบาดหนักๆ ตอนนั้นเนี่ยแฟนเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพ ตอนนั้นประเทศมีการประกาศล็อกดาวน์พอดี ห้ามเดินทางข้ามจังหวัด เราก็กลัวแฟนจะลำบากเนาะ ก็เลยบอกเขาไปว่างั้นไปพักอยู่ที่คอนโดของเราที่กรุงเทพก่อนละกัน รอให้สถานการณ์ดีขึ้น ค่อยเดินทางกลับมาหาซีก็ได้ ซึ่งมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ แต่สุดท้ายนี่คือสิ่งที่สร้างปัญหาใหญ่ๆให้กับชีวิตของซี เราห่างกันนะคะ แต่โทรหากันทุกวัน อัปเดตชีวิตกันเรื่อยๆ จนกระทั่งเขามีการคลายล็อก สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้ เราก็คิดว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาหา แต่เขากลับบอกว่ายังติดงานที่กรุงเทพอยู่ การเดินทางข้ามจังหวัดต้องทำเอกสารยุ่งยาก ยังไงก็ตามรออีกหน่อยแล้วกันนะ เราก็โอเคไม่ว่าอะไร จนเข้าเดือนที่ห้าเริ่มเอะใจว่าทำไมไม่เห็นกลับมาหาเราสักทีทั้งที่งานประจำของเขาก็อยู่ที่จังหวัดนี้ก็เลยถามเขาไปเขากลับบอกกับเราว่าหัวหน้าย้ายเขาให้มาประจำอยู่ที่กรุงเทพแล้วเพราะว่าที่นี่ขาดคนเราก็งงว่าอ้าวเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่บอกเราเขาก็บอกว่ายุ่งๆเรื่องย้ายเลยลืมบอกตอนนั้นเราก็สงสัยค่ะแต่เขาก็บอกว่าอีกสองอาทิตย์เขาจะกลับมาหาเรานะขอเคลียร์งานให้เรียบร้อยก่อนจนกระทั่งใกล้ถึงวันที่เขาต้องกลับมาก็มีการโทรมาบอกว่ากลับไม่ได้แล้วนะโดนกักตัวหัวหน้างานติดโควิดเราก็ตกใจมากกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรรักษาตัวให้ดีนะเดี๋ยวเราส่งวิตามินของกินต่างๆไปให้เพราะเห็นว่าเขาต้องกักตัวนานถึงสิบสี่วัน จนกระทั่งผ่านมาอาทิตย์กว่าๆหลังจากที่เขาบอกกับเราว่าเขาต้องกักตัวอยู่ดีๆเพื่อนของซีค่ะที่ไม่ได้ติดต่อกันมาเป็นปีก็ไลน์มาถามว่าซีมาเที่ยวหัวหินหรือเปล่าพอดีเขามาทานอาหารแล้วเจอแฟนของซีเขานั่งอยู่นะแต่ไม่เห็นซีก็เลยไม่กล้าเข้าไปทักตอนนั้นซีงงมากเลยบอกว่าถ่ายรูปแฟนมาให้ดูหน่อยได้ไหมพอเห็นรูปปั๊บแทบตายค่ะอยากจะพุ่งไปอาละวาดเลยค่ะพี่เพราะคนที่บอกว่ากักตัวตอนนี้กำลังตักอาหารให้กับผู้หญิงคนอื่นอยู่ซีโมโหจนตัวสั่นรีบวิดีโอคอลไปหาเพื่อนขอให้เพื่อนเดินไปทักแฟนของซีให้หน่อย เพื่อนก็ทำตามที่ซีขอนะคะแฟนหันมาเห็นซีในมือถือเขารีบส่งคืนเพื่อนเลยค่ะซีเลยตะโกนถามออกไปว่า ไหนบอกว่ากักตัวแต่ทำไมมานั่งกินข้าวกับผู้หญิงที่หัวหินเขาดูตกใจแล้วก็รีบกดตัดสายซีไปเลยค่ะซีพยายามติดต่อเขาเขาก็ไม่รับสายพอเราโทรหาเพื่อนเพื่อนบอกว่าเธอเราขอไม่ยุ่งดีกว่านะให้เธอไปเคลียร์กันเอง ตอนนั้นซีหัวร้อนมากไม่สนอะไรแล้วรีบหาตั๋วเครื่องบินมากรุงเทพวันนั้นเลยจะไปรอแฟนที่คอนโดแต่พอมาถึงคอนโดก็เจอว่าในห้องของซีมีข้าวของเครื่องใช้ของผู้หญิงคนอื่นวางอยู่ครบโอ้โหน้อง ตอนนั้นเราก็ช็อกคิดอย่างเดียวว่านี่ห้องของฉันก็เลยเอาถุงดำมาโกยของของผู้หญิงไปทิ้งข้างล่างเหมือนคนสติหลุดเลยค่ะพี่สรุปคืนนั้นเขารีบกลับมาพร้อมกับผู้หญิงคนใหม่ วันนั้นซียอมรับเลยว่าตบตีทั้งเขาแล้วก็ผู้หญิงด้วยซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมที่ซีเอาของของเขาไปทิ้งซีก็เลยบอกว่าห้องนี้ซีเป็นเจ้าของใครบุกรุกเข้ามาโดยไม่ขออนุญาตซีมีสิทธิ์จะโยนของของเขาทิ้งระหว่างทะเลาะกันค่ะพี่อ้อยเชื่อไหมคะสิ่งที่ซีเห็นในตอนนั้นเนี่ยอย่างเดียวเลยคือผู้ชายที่เรารู้จักดีเขาเปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคนเหมือนเราไม่เคยรู้จักกันเลยเขาปกป้องผู้หญิงคนนั้นเต็มที่ทำเหมือนซีเป็นคนพาลที่ไปยุ่มย่ามในชีวิตเขาซีตัดสินใจบอกเลิกค่ะและไล่เขาออกจากห้องเขาดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนรีบเก็บของแล้วก็ออกไปเลย ตอนนั้นซีว่าซีเข้มแข็งและเด็ดขาดในการตัดสินใจมากนะคะพี่แต่หลังจากวันนั้นผ่านมา ห้าหก เดือนแล้วซีกลายเป็นโรคซึมเศร้าทั้งปัญหาธุรกิจปัญหาจิตใจประดังประเดจนเรารับไม่ไหว วันหนึ่งเราไปเจอรุ่นน้องที่รู้จักซึ่งทำงานที่เดียวกับเขานะคะ เราก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้น้องฟัง น้องเขางงมากถามว่าซีเพิ่งเลิกหรอเพราะว่าแฟนของซีเนี่ยบอกเพื่อนๆในออฟฟิศว่าเลิกกับซีไปตั้งนานแล้วเพราะว่าซีไปมีแฟนใหม่โอ้ดูเขาทำนะเขาเสียใจก็เลยทำเรื่องขอย้ายไปทำงานที่กรุงเทพตั้งแต่ช่วงก่อนคลายล็อกดาวน์และแฟนใหม่เขาก็เป็นน้องในทีมที่เคยทำงานอยู่ที่สาขานี้ช่วงหนึ่งด้วย แต่พอเขาย้ายกลับไปกรุงเทพซีรู้เรื่องทั้งหมดแล้วถึงได้รู้ว่าทำไมโง่ขนาดนี้รู้สึกดาวดาวลงไปกว่าเดิมมันทั้งโมโหทั้งรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าจนไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วค่ะพี่ทุกอย่างมันพังและลามไปถึงเรื่องงานที่ซีทำซีต้องปิดคาเฟ่ชั่วคราวมันแย่ไปหมดทุกอย่างเลยเพื่อนบอกซีตลอดว่ารักตัวเองสิเธอแต่ซีขอสารภาพเลยซีรักตัวเองไม่เป็นแล้วไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากอะไรอยากตายให้พ้นๆหนูควรทำยังไงดีคะพี่อ้อย อยู่ใกล้ๆจะกอดน้องแน่นๆนะซีนะ ตอนนี้เนี่ยน้องกำลังมีภาวะซึมเศร้าค่ะยังไงซึมเศร้าต้องหาหมอเพื่อควบคุมสารเคมีในสมองก่อนนะคะและตอนนี้น้องซีเองมีใครอยู่ใกล้ๆรอบๆตัวไหมคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆหรือใครที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับน้องตอนนี้เนี่ยกลัวน้องสู้คนเดียวไม่ไหวอะค่ะต้องตั้งทีมให้กำลังใจกันเลยล่ะและพี่ขอเป็นหนึ่งในทีมนั้นอย่างแรกเรื่องความรักไม่มีใครโง่ค่ะซีมันมีแค่ยอมหรือไม่ยอมเท่านั้นน้องรักเขาน้องก็เชื่อใจไม่เห็นผิดตรงไหนเลยแค่เลือกรักคนผิด เราได้เจอกันไม่ใช่พรหมลิขิตค่ะอันนี้แค่ผีผลักให้ไปรักคนที่ไม่ควรรัก เขาเอาความรู้สึกของเรามาเอาเปรียบเรารู้นะว่าน้องรักให้ความห่วงใยใส่ใจให้ที่พักพิงอาศัยเขาแค่คนเลวที่ทรยศหัวใจน้องไม่ใช่น้องไม่มีค่านะคะเขาต่างหากที่ไม่ควรค่ากับหัวใจดีๆของซี ผู้ชายที่หากินกับความรู้สึกดีๆของผู้หญิงคนหนึ่งพี่ไม่แน่ใจจริงๆว่าเขากินลงได้ยังไงเนาะหรือแม้แต่ผู้หญิงอีกคนที่เขาเลือกอะค่ะยินดีด้วยนะเธอได้ผู้ชายนิสัยเสียคนหนึ่งไปเป็นเจ้าของ อยากรู้ว่าเขาเป็นแฟนแบบไหนให้ดูว่าเขาดูแลแฟนเก่ายังไงเขาหลอกใครต่อใครได้มากมายค่ะคงไม่ได้เว้นไว้แม้แต่คนใกล้ตัวละมั้งพี่อ้อยมั่นใจว่ากับคนใกล้ตัวเขาก็หลอกเหมือนกันแหละทำอย่างนี้ไม่ไหว คนเราไม่รักกันก็บอกเลิกให้จบอย่าคบซ้อนค่ะและไม่ใช่วิธีการแบบนี้ถ้าตอนนี้น้องไม่ไหวจริงๆนะร้องไห้ออกมาดังๆร้องไห้ออกมาเพื่อล้างพิษแล้วใช้ชีวิตต่อน้องไม่ใช่ผู้หญิงที่ผู้ชายทิ้งแต่คือผู้หญิงที่ฉลาดพอจะเลือกว่าผู้ชายคนไหนควรจะไปต่อในชีวิตเรา เขาเสียศักดิ์ศรีแค่ไหนน้องลองคิดดูต้องเก็บข้าวเก็บของหล่นลานออกจากบ้านผู้หญิงที่เขาไม่ซื่อสัตย์ บ้านตัวเองห้องตัวเองคอนโดตัวเองยังไม่มีปัญญาหาเพื่อดูแลแฟนใหม่ของเขาเลยอะต้องมาขออาศัยห้องเรา น้องเป็นผู้หญิงแท้ๆดูแลตัวเองทำมาหากินแถมดูแลเขาได้ด้วย ภูมิใจในความเป็นตัวเรานะน้องนะ โลกแค่คัดคนแย่ๆออกไปจากชีวิตเรา เราเศร้าเราเสียใจเพราะคิดว่าเขาจะดีพอเขาไม่ดีอย่างที่คิดชีวิตก็เลยสะดุดนิดนึงนะคะเรื่องราวนี้ทั้งหมดนะคนที่ควรอายคือเขา น้องจะไปฆ่าตัวตายหนีโลกนี้ทำไม ต้องอยู่ให้ดีค่ะอยู่เพราะเราเป็นคนรักที่ดีอยู่เพื่อทำชีวิตดีๆให้เขาเห็นทำชีวิตดีๆชดเชยวันเวลาแย่ๆที่เคยเป็นแฟนเขา อยู่ให้เขามองมาแล้วเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ตั้งแต่เขาทิ้งชีวิตเจริญขึ้นตั้งเยอะ ธุรกิจวันนี้นะคะน้องซีไม่มีธุรกิจไหนไม่ลำบากแต่ตอนนี้เนี่ยน้องต้องรับมือกับเรื่องหัวใจก่อน หัวใจน้องพังอ่ะน้องเลยหมดพลังไปลุยงานค่อยเป็นค่อยไปค่ะยังไม่ต้องรีบ การพยายามเข้มแข็งในวันที่อ่อนแอเดี๋ยวแผลจะใหญ่กว่าเดิม ค่อยๆเพิ่มพลังใจทีละนิดละนิด ชีวิตตั้งแต่นี้จะดีขึ้นบอกกับตัวเองทุกวันชีวิตต่อจากนี้จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะหายใจเข้าแล้วหายใจออกยาวๆลมหายใจยังเป็นของเราค่ะนี่คือโอกาสดีๆคิดข้างหน้าไกลๆไม่ไหว คิดสั้นๆให้รอดทีละวันก่อน คิดสั้นๆไม่ได้แปลว่าคิดสั้นนะเอาวันนี้ให้รอดก่อนเดี๋ยวก็รอดทุกวันเชื่อพี่อ้อยค่ะเวลารักษาได้ทุกแผลแค่ต้องรอเวลาให้ไหว หัวใจคนไม่ใช่ เอ ไอ อะค่ะกดปุ่ม delete ปั๊บแล้วมันหายไปได้ง่ายดายขนาดนั้นที่สำคัญอย่างที่บอกซึมเศร้านะต้องคุยกับหมอ ทั้งหมอกายและหมอใจค่อยๆรักษากันไปค่ะวันนี้ผู้ชายแย่ๆคนหนึ่งออกจากชีวิตเราไปแล้วตอนนี้อาจจะเสียใจวันหนึ่งน้องจะดีใจค่ะคนบางคนเสียเขาไปตั้งแต่ตอนนี้อาจจะน่าดีใจกว่าได้เขามาตั้งเยอะ ดีที่รู้วันนี้ดีกว่าอยู่ไปอีกหลายต่อหลายปีถึงเพิ่งรู้ว่าฉันตกนรกมาตั้งนานแล้วนะคะเอาเวลาไปใช้กับหลายสิ่งหลายอย่างรอบๆตัวไปออกกำลังกายให้มันได้เหงื่อทุกวันวันไหนร่างกายแข็งแรงพอไหวไปบริจาคเลือดเลยเสียน้ำตาไม่ช่วยอะไรเสียเลือดไปต่อชีวิตคนอื่นได้แล้วเดี๋ยวคุณค่าของตัวเราจะกลับมาอีกอย่างหนึ่งเรื่องราวที่น้องเจอเป็นวิธีคิดให้กับคนอื่นอีกเยอะแยะมากมาย เมื่อเลือกที่จะเล่าให้พี่อ้อยฟังพี่อ้อยขอเอาเรื่องนี้มาเล่าต่ออย่างน้อยจะได้ให้หลายๆคนเป็นบทเรียนเป็นสตินะคะอดีตลบไม่ได้แต่มันค่อยๆเลือนได้ค่ะวันนี้เป็นเรื่องเศร้าเดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้านะคะน้องมันจะกลายไปแค่เรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง วันนี้เล่าไปอาจจะร้องไห้เสียน้ำตาวันหนึ่งข้างหน้าน้องอาจจะเล่าไปขำไปโดยเฉพาะซีนที่ผู้ชายคนหนึ่งต้องเก็บข้าวของหัวซุกหัวซุนเพราะโดนเราไล่ออกจากห้องต่อหน้าผู้หญิงที่เขาก็หลอกเอาไว้ด้วยเช่นกัน น้องดูสิใครควรจะเศร้ามากกว่ากันระหว่างผู้ชายคนนั้นกับผู้หญิงอย่างเรา เข้าใจนะคะ เวลาที่เรารักใคร ความรักคือการให้ ให้ความเชื่อใจ ให้ความไว้วางใจ หรือแม้แต่ให้ความช่วยเหลือ แต่ถ้าวันหนึ่งเรารู้แล้วล่ะว่า เราให้ผิดคน ทำดีผิดคน ก็แค่หันกลับมาทำดีต่อหัวใจตัวเอง อย่าคิดฆ่าตัวตายเลยน้องซี คนที่จะร้องไห้เสียใจคือคนที่รักเรา ไม่ใช่เขาที่มาตักตวงผลประโยชน์ แล้วก็ยังทรยศไร้สิ้นซึ่งความกตัญญูนะคะ เอาใจช่วยน้องนะคะ วันนี้มีคนผิดหวังความรักเยอะแยะมากมาย เรามีพื้นที่เล็กๆตรงนี้ เอาไว้เล่าสู่กันฟัง บอกแล้ว หัวใจพังพี่ฟังได้เสมอ How to รักค่ะ รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน มีเรื่องราวชีวิตของแต่ละคนมาเป็นวิธีคิดแลกเปลี่ยนกันแบบนี้เรื่อยๆ ติดตามกันได้นะคะในเว็บของไทยรัฐออนไลน์ ใน YouTube ของไทยรัฐ Podbean Spotify แล้วก็ Joox อยากส่งเรื่องราวของตัวเองเข้ามาบ้าง เข้ามาได้เลยค่ะ ใน how to รัก podcast at gmail dot com นะคะ ส่งกอดเป็นกำลังใจแน่นๆให้กับทุกๆคน ย้ำอีกทีค่ะ รักคนอื่น บอกรักซะเสียงดัง บอกรักตัวเอง ฟังไม่ค่อยได้ยิน วันนี้ถ้ารักเขาแล้วใจพัง หันกลับมารักตัวเองเยอะๆ และหลายๆครั้ง รักตัวเองให้ได้ครึ่งหนึ่งที่รักเขา เราก็น่าจะรอดจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในที่สุดนะคะ เราเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตไม่ได้ แต่เราเลือกจะวางเขาไว้ตรงไหนในชีวิตได้ เดินหน้ากันต่อไปด้วยหัวใจที่แข็งแรง เจอกันใหม่ใน How to รัก อี พี ต่อไปกับ ดีเจพี่อ้อยนะคะ สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดีเจพี่อ้อย นภาพร